สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงลิมิตเข้าใกล้อนันต์กันนะครับ ลิมิตเข้าใกล้อนันต์เนี่ยมีทฤษฎีบทที่ต้องจำอยู่นะครับ ก็คือสมมติว่าเรามีลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของฟังก์ชันสักฟังก์ชันหนึ่งนะครับ แล้วฟังก์ชันนั้น ได้ค่าเป็น 1 ส่วน x นะครับ หรือ เมื่อเราแทนค่าไปจะเป็น 1 ส่วน t ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็จะได้ว่ามันเท่ากับ 0 นะครับ ก็คือว่าเมื่อเรามีค่าคงที่ส่วนด้วย infinity นะครับ เราจะได้ค่าเท่ากับ 0 นั่นเองครับผม โอเคครับ ข้อนี้เราก็จะมาทำโจทย์นะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ วิธีการทำลิมิตเข้าใกล้อนันต์นะครับ ก็คือเราจะมองไปที่พหุนามดีกรีที่สูงที่สุดนะครับ อย่างข้อนี้ก็จะเป็น x กำลัง3ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะคูณด้วย 1 ส่วน x กำลัง3ทั้งเศษและส่วนนะครับ เพื่อที่มันจะได้ตัดกันนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นลิมิต ของ x เข้าใกล้ infinity นะครับ ของลบ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก8นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย 2x กำลัง3ลบ 5x บวก4นะครับ ข้อนี้เราก็จะคูณด้วย 1 ส่วน x กำลัง3ทั้งเศษและส่วนนั่นเอง 1 ส่วน x กำลัง3นะครับ อันนี้เราก็จะคูณกระจายเข้าไปนะครับ ทั้งเศษและส่วน ถัดมานะครับ เราก็จะได้เป็น ลิมิตนะครับของ x เข้าใกล้ infinity นะครับ ของลบ x กำลัง3ส่วนด้วย x กำลัง3แล้วก็บวก 4x กำลัง2ส่วนด้วย x กำลัง3แล้วก็บวก8ส่วน x กำลัง3นะครับ ส่วนเศษนะครับก็จะเป็น ส่วนนะครับก็จะเป็น 2x กำลัง3ส่วนด้วย x กำลัง3นะครับ แล้วก็ลบ 5x ส่วนด้วย x กำลัง3นะครับ แล้วก็บวก 4 ส่วนด้วย x กำลัง3นั่นเอง นะครับ เมื่อเราเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็น x กำลัง3กับ x กำลัง3ก็สามารถตัดกันได้ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็จะตัดกันเลยนะครับ อันนี้ก็ตัดได้ อันนี้เป็น x กำลัง2 x กำลัง3แล้วก็จะตัด หมดเหลือแค่ตอนนี้ข้างล่างเหลือ x เดียวนะครับ อันนี้ก็จะตัด อันนี้ก็จะเหลือเป็น x กำลัง2นั่นเอง โอเคครับผมถัดมานะครับ เราก็จะแทนค่า infinity ลงในสมการนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นลบ1นะครับ แล้วก็บวกด้วย 4 ส่วน infinity นะครับ แล้วก็บวกด้วย 8 ส่วน infinity กำลัง3ใช่ไหมครับ ข้างล่างก็จะเป็น 2 ลบกับ 5 ส่วน infinity กำลัง2นะครับ แล้วก็บวก 4 ส่วน infinity กำลัง3นะครับ อันนี้นะครับ สังเกตนะครับ เนื่องจาก infinity กำลัง3เนี่ยค่ามากๆนะครับกำลัง3มันก็ต้องได้เท่ากับค่ามากๆอยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะกลายเป็น ค่าคงที่ใช่ไหมครับ ค่าคงที่ส่วนด้วย infinity นะครับ ก็ซึ่งก็เท่ากับ0นั่นเองครับ ตัวนี้ก็เท่ากับ0นะครับ เท่ากับพอเราแทนค่าปุ๊บเราก็จะได้เป็นลบ1บวก0แล้วก็บวก0ส่วนด้วย2ลบ0แล้วก็บวก0ซึ่งเท่ากับลบ1ส่วน2เป็นคำตอบนั่นเองครับผม โอเคครับ เรามาดูทริคกันนะครับผม ข้อนี้เราจะมีทริค ทำลิมิตเข้าใกล้อนันต์ภายใน 30 วินะครับทำยังไงนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ เราสังเกตว่าข้อนี้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของ 3x กำลัง4บวก 2x ส่วนด้วย 5x กำลัง4ลบ5ใช่ไหมครับ วิธีการทำภายใน 30 วินะครับ ให้เราสังเกตหน้าพหุนามที่มีดีกรีสูงสุดนะครับ อย่างข้อนี้ก็จะเป็น x กำลัง4ทั้งคู่ใช่ไหมครับ เราสังเกตว่าอันนี้เป็น x กำลัง4กับ x กำลัง4ใช่ไหมครับ ข้อนี้จะได้เป็นลิมิตของ3ส่วน5นะครับ เพราะอะไรนะครับ ถึงได้ลิมิตได้เท่ากับ3ส่วน5นะครับ สังเกตนะครับ เมื่อเรา ทำแบบปกตินะครับ ด้วยการคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ข้อนี้จะเป็น 3x กำลัง2บวก 3x กำลัง4บวก 2x ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น 5x กำลัง4ลบ5ใช่ไหมครับ เมื่อเราคูณด้วย1ส่วน x กำลัง4นะครับ ทั้งเศษและส่วนนะครับ สังเกตว่าอันนี้จะ ได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ตี้ใช่ไหมครับ ของ 3x กำลัง4ส่วนด้วย x กำลัง4บวก 2x ส่วนด้วย x กำลัง4นะครับ อันนี้เกิดจากการที่เราเอา1ส่วน x กำลัง4เนี่ยคูณกระจายเข้าไปใน 3x กำลัง4บวก 2x นะครับ ข้างล่างก็ทำแบบเดียวกันครับ อันนี้ก็จะเป็น 5x กำลัง4ส่วนด้วย x กำลัง4แล้วก็บวกด้วย2ไอ้บวกด้วย5 5ส่วน x กำลัง4นะครับ โอเค สังเกตว่าอันนี้ก็จะตัดกันใช่ไหมครับ ตัดกัน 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 อันนี้มันก็พอเราแทนค่าลงไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น3บวกด้วย2อันนี้ก็ตัดได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ตัด นี่เหลือ x กำลัง3ก็เป็นตี้ใช่ไหมครับ ตี้กำลัง3ส่วนด้วย5บวกกับ5ส่วนตี้กำลัง4ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้2ส่วนตี้ก็คือ0 5ส่วนตี้ก็คือ0เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ3ส่วน5นั่นเอง เห็นไหมครับว่าได้ค่าเท่ากันเลย อันนี้เราจะทำในกรณีที่พหุนามข้างล่างและข้างบนเท่ากันนะครับผม อย่างตัวนี้ อันนี้เป็น x กำลัง4ใช่ไหมครับ สูงสุด อันนี้ก็เป็น x กำลัง4เนื่องจากพอมันเท่ากันปุ๊บเราก็สามารถ ได้คำตอบอย่างนี้ครับผม ถ้าสมมติว่าไม่เท่ากันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ข้อนี้เราจะมาดูวิธีลัดแบบที่ข้างบนกับข้างล่างไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ข้อนี้นะครับจะได้เท่ากับหาค่าไม่ได้นะครับผม เนื่องจากอะไรครับผม เนื่องจากมันไม่ใช่เศษส่วนแท้นะครับ อันนี้มันเป็น x กำลัง3ลบ 5x บวก1อันนี้ส่วนด้วย x กำลัง2บวก 6x บวก2ใช่ไหมครับ เราลองทำแบบปกตินะครับ ข้อนี้จะได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity นะครับ ของ x กำลัง3ลบ 5x บวก1ใช่ไหมครับ แล้วก็ x กำลัง2บวก 6x บวก2โดยที่เราจะ คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ เป็น1ส่วน x กำลัง3ใช่ไหมครับ คูณตัวพหุนามที่มากสุดนั่นเอง ข้อนี้ก็จะเป็น1ส่วน x กำลัง3โอเคครับ เราก็จะได้เป็น ลิมิต ของ x เข้าใกล้ infinity นะครับ ของ x กำลัง3ส่วนด้วย x กำลัง3นะครับ แล้วก็ลบ 5x ส่วนด้วย x กำลัง3บวก1นะครับ x กำลัง2ส่วน x กำลัง3ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นบวก 6x ส่วน x กำลัง3บวกด้วย2ส่วนด้วย x กำลัง3นั่นเองครับผม สังเกตนะครับ อันนี้เราตัดกันได้ใช่ไหมครับ ข้างบนตัดกัน อันนี้ก็จะเหลือ1แต่ที่เหลือเราจะตัดกันไม่ได้นะครับผม ก็จะกลายเป็นลบ0บวกอันนี้ลืม x กำลัง3นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นบวก0นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย0บวก0บวก0นะครับ ซึ่งเท่ากับ1ส่วน0นั่นเอง ข้อนี้ก็จะได้เป็นหาค่าไม่ได้นั่นเองครับผม โอเคครับ เรามาลองทำกันแบบ30วิกันบ้างนะครับ ข้อนี้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ตี้ของ x กำลัง3บวก 5x บวก1ส่วนด้วย x กำลัง3บวก6ใช่ไหมครับ เราก็มาดูว่าตัวนี้พหุนามเป็นพหุนามดีกรี3นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดีกรี3เหมือนกันนะครับผม เราก็มาดูตัวเลขข้างหน้าพหุนามนะครับผม สัมประสิทธิ์ข้างหน้าพหุนามตัวนี้ก็จะเป็น1ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย1ซึ่งก็เท่ากับ1นั่นเองครับผม ถัดมานะครับ ข้อถัดมา อันนี้จะเป็น x กำลัง2บวก1ส่วนด้วย x บวก1ใช่ไหมครับ ข้อนี้เลขดีกรีสูงสุดของพหุนามเนี่ย ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ โดยที่ข้างบนเนี่ยมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบเป็น หาค่าไม่ได้นั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับ ข้อนี้ x กำลัง5บวก x กำลัง4บวก x กำลัง3บวก2นะครับ ส่วนด้วย3 x กำลัง5บวก x กำลัง4บวก3นะครับ อันนี้สังเกตว่า พหุนามเนี่ยดีกรีเท่ากันใช่ไหมครับผม เราก็มาดูตัวที่พหุนามดีกรีมากสุดนะครับ แล้วก็ดูเลขสัมประสิทธิ์ข้างหน้านะครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน3ใช่ไหมครับ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ตี้ของ x กำลัง3บวก1ส่วนด้วย x กำลัง4บวก1ใช่ไหมครับ อันนี้สังเกตว่าพหุนามเนี่ย ตรงนี้มันดีกรี3แล้วก็ตรงเนี้ยดีกรี4ใช่ไหมครับ ซึ่งไม่เท่ากันครับผม แต่ว่าอันนี้ เนื่องจากข้างบนเนี่ย ตัวข้างบนเนี่ย อันนี้เป็น ดีกรีที่ ข้างบนเนี่ยมากกว่าข้างล่าง ส่วนข้างล่างเนี่ย อันนี้เป็นดีกรีข้างล่างเนี่ยมากกว่าข้างบนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อันนี้เป็น0นั่นเองครับผม อันนี้ เพื่อนๆลองไปพิสูจน์ดูได้นะครับ ว่าได้เท่านี้จริงไหมครับผม โอเคครับ ข้อนี้นะครับ อันนี้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity ของ square root x กำลัง2บวก 4x ส่วนด้วย 4x บวก1นะครับ ข้อนี้เราจะทำการเปลี่ยนตัว x ตัวนี้นะให้เข้าใกล้ infinity ครับผม เพราะตัวนี้เป็นเข้าใกล้ลบ infinity ใช่ไหมครับ เราก็บอกว่า กำหนดให้เนี่ย x เท่ากับลบ u นะครับ เพราะฉะนั้น u ของเราก็จะเท่ากับลบ x นั่นเอง เท่ากับลบ x โอเคครับ แล้วเมื่อ u ของเราเท่ากับลบ x ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อ u ของเราเนี่ย เมื่อ x ของเราเนี่ยเข้าใกล้ t ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะกลายเป็นลบ t อย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น u ของเราก็จะเท่ากับ infinity นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เมื่อตรงนี้ u ของเราเท่ากับ infinity แล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวแปร x นะครับ ให้เป็นตัวแปร u ให้หมดนั่นเองครับผม คราวนี้เราก็จะได้เป็น u เข้าใกล้ infinity นะครับ อันนี้ x กำลังสองนะครับ เราก็จะแทน x ของเราเนี่ยเท่ากับลบ u ครับ แล้วก็จะแทนลบ u ลงไปครับผม ก็เป็นลบ u กำลังสองบวกกับ 4 คูณกับลบ u แล้วก็ส่วนด้วย 4 คูณกับลบ u นะครับ แล้วก็บวกด้วย 1 นั่นเอง โอเคครับ เมื่อเราได้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ สังเกต ตรงนี้นะครับ ตัวพจน์แรกนะครับ อันนี้เป็น ลบ u ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆก็เท่ากับ u กำลังสองใช่ไหมครับ และเมื่อ u กำลังสองเนี่ยอยู่ใน square root นะครับ อันนี้เราก็จะได้เป็นบวกลบ u ใช่ไหมครับ ซึ่งบวกลบ u เนี่ยก็มีเป็นพหุนามดีกรี1นั่นเองใช่ไหมครับ อันนี้ก็เราใน square root อันนี้ดีกรีสูงสุดก็คือดีกรี1ใช่ไหมครับ ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นดีกรี1เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะคูณดีกรี1เข้าไปทั้งเศษและส่วนนั่นเองครับผม นี้เดี๋ยวลบก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1 ส่วน u นั่นเองครับผม แล้วก็คูณด้วย 1 ส่วน u นะครับ โอเคครับ ถัดมานะครับ แล้วก็จะคูณเข้าไป คราวนี้ก็จะได้เป็น square root ของ u กำลังสอง ลบ 4u นะครับ ส่วนด้วย u ข้างล่างก็จะเป็นลบ 4u นะครับ ส่วนด้วย u แล้วก็บวกกับ 1 ส่วน u นั่นเองครับผม ถัดมานะครับ อันนี้เป็น u กำลังสองใช่ไหมครับ เราก็จะเปลี่ยน u กำลังสองตรงนี้ให้กลายเป็น square root u กำลังสองนั่นเองครับผม เมื่อเราเปลี่ยนนะครับ ข้อนี้เราก็จะได้เป็นลิมิต โอเคครับ เมื่อกี้เขียนตัวนี้เป็น x ใช่ไหมครับ ตอนนี้เขียนเป็น u นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิมิตของ u เข้าใกล้ infinity ครับผม อันนี้ก็จะเป็นลิมิตของ u กำลังสองส่วนด้วย u กำลังสองนั่นเองครับผม แล้วก็ลบ 4u ส่วนด้วย u กำลังสอง นี้ก็ส่วนด้วยลบ 4u ส่วนด้วย u แล้วก็บวก 1 ส่วน u นั่นเองครับผม ข้อนี้เราก็จะตัดได้นะครับ โดยที่เราจะตัด u กำลังสองกับ u กำลังสอง แล้วก็ตัด u ตัด u อันนี้ก็จะตัดไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตัด u ออกไป โอเคครับ เมื่อเราตัดแล้วเราก็แทนค่านะครับ ข้อนี้ก็จะได้เป็น 1 ลบกับ 4 ส่วน infinity นะครับ ทั้งหมด square root ใช่ไหมครับ แล้วก็ ส่วนด้วย ลบ 4 แล้วก็ บวกกับ 1 ส่วน infinity ครับผม ซึ่งก็เท่ากับ 1 ลบ 1 ส่วน 4 นั่นเองครับผม ในคำตอบ ข้อนี้ลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของ square root 2x กำลัง2ลบ square root 2x กำลัง2ลบ 6x ใช่ไหมครับ ข้อนี้วิธีการก็คือเราจะต้อง conjugate ก่อนนะครับ ถ้าเราสมมติว่าเราไม่ conjugate เนี่ยเมื่อเราแทนค่าลงไปเราจะได้เป็นตี้ลบ infinity นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการ conjugate มันก่อนครับผม ข้อนี้เมื่อเรา conjugate นะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นเราก็ จะ con ที่เป็นเครื่องหมายตรงข้ามไปนะครับ อันนี้เป็น 2x กำลัง2ใช่ไหมครับ ลบกับ square root 2x กำลังสองลบ 6x อันนี้ก็จะคูณกับ square root 2x กำลังสองบวกกับ square root 2x กำลังสองลบ 6x นั่นเองครับผม เมื่อเราคอนตัวบนเราก็ต้องคูณตัวล่างเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 2x กำลังสองลบ 6x นั่นเองครับผม โอเคครับ ตรงนี้ก็อยู่ในรูปของ หน้าลบหลังใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าบวกหลังนั่นเอง นะครับเมื่ออยู่ในรูปนี้ก็แสดงว่ามันอยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ไหมครับ นี่ก็จะเป็นลิมิต ของ x เข้าใกล้ infinity นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น 2x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบกับ square root 2x กำลังสองลบ 6x ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองครับผม ส่วนข้างล่างยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น square root 2x กำลังสอง บวกกับ square root 2x กำลังสองลบ 6x นั่นเอง โอเคครับ เมื่ออันนี้กำลังสองและมี square root ก็ทำให้ square root หายใช่ไหมครับ ก็จะเป็นลิมิต x เข้าใกล้ infinity นะครับของ 2x กำลังสองเนี่ยลบ กับ 2x กำลังสองลบ 6x นั่นเองครับผม ส่วนข้างล่างก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นบวก 2x กำลังสองลบ 6x ถัดมานะครับ อันนี้เราก็จะ กระจายลบเข้าไปนะครับ กระจายลบตัวนี้เข้าไปในวงเล็บนะครับ อันนี้ก็จะเป็น x เข้าใกล้ infinity ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น 2x กำลังสองลบกับ 2x กำลังสองแล้วก็บวก 6x นั่นเอง ข้างล่างก็ยังลอกมาเหมือนเดิมนะครับ เป็น2 root square root 2x กำลังสองบวกกับ square root 2x กำลังสองลบ 6x โอเคครับ อันนี้เราก็จะเห็นว่า ตัวนี้นะครับ ตัดกัน ตัดกัน โอเค เสร็จแล้ว โอเคครับ เมื่อเราตัดกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะคูณด้วย 1 ส่วน x ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ เพราะ 1 ส่วน x คือดีกรีที่มากที่สุดนั่นเอง นะครับ เมื่อเราคูณ 1 ส่วน x กับ 1 ส่วน x ลงไปใช่ไหมครับ เราก็จะได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity ใช่ไหมครับ ของ 6x ส่วนด้วย x ข้างล่างก็จะเป็น square root นะครับ 2x กำลังสองส่วนด้วย x กำลังสองใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น square root ของ 2x กำลังสองส่วนด้วย x กำลังสองแล้วก็ลบ 6x ส่วนด้วย x โอเคครับ อันนี้เราก็จะสามารถตัดกันได้ใช่ไหมอันนี้ก็ตัดกัน ตัดกัน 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 อันนี้ก็จะตัด ตัด อันนี้เป็น x กำลังสองนะครับ อันนี้ก็สามารถตัดได้ตัวหนึ่งนั่นเอง โอเคครับ ถัดมานะครับ นี้ก็จะได้เป็น 6 ส่วนด้วย square root 2 บวกกับ square root 2 ซึ่งเท่ากับ 3 ส่วน root 2 นั่นเองนะครับผม